10 เรื่องที่คุณจะไม่เสียใจถ้าคุณปฏิเสธมันไป 1. ปฏิเสธความกังวลเรื่องที่คนอื่นคิดต่อตัวเรา บ่อยครั้งเราให้ความสำคัญกับความคิดของคนอื่นมากเกินไป จนทำให้เราใช้ชีวิตลำบาก ไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะในชีวิตจริงไม่มีใครสนใจเรื่องเราขนาดนั้นหรอก เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราจะเป็นอิสระจากความคิดเห็นของคนอื่น 2. ปฏิเสธความเชื่อที่ว่าเราจะต้องเป็นเหมือนใคร เพราะบริบทชีวิตของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน เช่น ประเทศที่เกิด ครอบครัวที่อยู่ โรงเรียนที่เรียน หรือแม้กระทั่งพี่น้องกันก็ยังไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ขอแค่เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็พอ 3. ปฏิเสธการมีชีวิตที่ perfect ตลอดเวลา เพราะชีวิตที่มีความยืดหยุ่นจะสร้างความสุขให้กับเราได้มากกว่า 4. ปฏิเสธความกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิด เพราะเมื่อเรากังวลเกินไป มันจะทำให้สิ่งที่เรากังวลมีโอกาสเป็นจริงมากขึ้น จากการที่เรามัวแต่กังวล จนไม่ได้ไปทำเรื่องที่มีประโยชน์ เราสามารถแก้ไขความกังวลได้โดย เอาเวลาไปเตรียมตัว ตั้งใจฝึกซ้อม ดังนี้แล้วโอกาสของความสำเร็จก็จะอยู่ข้างเรา 5. ปฏิเสธความต้องการมีตัวตนในสังคม เพราะมันใช้พลังงานชีวิตมาก ใช้ทรัพยากรมาก หรือใช้เงินมาก เพื่อเอามาแสดงให้ผู้อื่นสนใจ ซึ่งมันจะสร้างความลำบากให้กับตัวเราเอง 6. ปฏิเสธ Toxic Person หรือคนที่มีความคิดด้านลบ เพราะเขาจะคอยฉุดรั้งเราจากความสำเร็จ 7. ปฏิเสธ Notification หรือการแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ เราควรเป็นคนควบคุมการแจ้งเตือนของโทรศัพท์ ไม่เช่นนั้นโทรศัพท์จะเป็นคนควบคุมเรา 8. ปฏิเสธความไม่มีระเบียบของสิ่งรอบตัว เช่น โต๊ะทำงาน รถ บ้าน รวมถึงดิจิตอลไฟล์ เพราะเมื่อสิ่งรอบตัวของเราไม่มีระเบียบ การใช้ชีวิตของเราก็จะยุ่งเหยิงไปด้วย 9. ปฏิเสธ Toxic Relationship หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เพราะมันเปลืองเวลาชีวิต 10. ปฏิเสธการบ่น เพราะมันเปลืองพลังงานชีวิต และไม่สร้างประโยชน์ใดๆ หากอยากใช้เวลาให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถกดซื้อหนังสือจาก LIVE&LEARN Bookstore ผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หนังสือทุกเล่มผมตั้งใจคัดเลือกมาให้ และอยากให้คุณได้อ่านสักครั้ง เพราะหนังสือเพียงหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ